แต่ถ้าสมมติว่าเอาไปขายเลยเขาจะชอบแบบที่มันติดติดกันมากกว่าใช่ไหมคะหมายความว่าเรียงกันสวยใช่ไหม
อ่าอันนั้นเขาต้อง เพราะเขาซื้อจากสวนมาเขาต้องกว่าจะถึงมืออ่า
อืมนำมาตากมาอะไรอยู่แล้วผึ่งไว้ด้วย
ใช่
คือที่เขาแกะส้มผึ่งนั้นน่ะ
อัตโนมัติ อ่าไม่ได้สดอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่สดแบบนี้
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าแกะสดอ่ะมันมันจะไม่ค่อยเป็นตัว
เพราะตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมมันเนื้อมันติดกันแบบนั้นไงก่อนที่จะแพ็คมาขายไง
อืม
อืม อืม
มันจะกรอบหมด
สีสวย
อืม
อืม
ชำนาญมากเลยพี่รัดเกล้าแบบ
<laughs> เนี่ย
เหมือนโอเหมือนโอมากาเสะ
จะบอก อะไรนะ ไปออกไอ้รายการคุณพระช่วยอ่ะ
อืม
อืมทำยำส้มโอ
ครับ
ก็คือปอกปอกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะไปปอกแล้วก็ไปยำตรงนั้นเลยอ่า
เรา ใช่ ใช่ใช่
ยำส้มโอเป็นอาหารที่แพง
ยำใส่ตะไคร้ใส่อะไรพวกนั้นอะ
อร่อย
อร่อยและแพง
ใช่ครับ
อืม
ไอเนี่ยชุดเมี่ยงก็ได้
อ่าใช่
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นเลย
ไหม
ครับ
เขาก็มาทำ
อืม
อืมอันนี้จะเป็นเขาน้ำผึ้ง
ปั๊มนะพี่ผมขออัดเลย
สีขาว
ครับผม
ค่ะ
ลูกใหญ่มาก
ที่ถ้าเราไปซื้อเขาจะไม่ได้ปอกแบบนี้
เขาจะแบบฟืดฟืดฟืดอ่า
เขาเขาจะปอกอย่างนี้
แม่ก็บอกแบบนั้น
นี่เขาจะปอกแบบนี้ มันก็ได้อยู่เพราะเนี่ยเราจะไปได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะหั่นข้างๆออก
จริง
เพราะว่าเขาจะรู้ใช่ไหมคะว่า
อืม
เราต้องแบบเอาฟองๆไอ้พวกนี้ออกด้วย
ใช่เนี่ยมันก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
อืม
แล้วไอ้ที่บอกว่าแบบเปลือกเสียเปลือกไม่ได้ต้องคัดออกนี่คือมันจะเป็นลักษณะ
ก็คืออย่างเงี้ยเราจะต้องมาหั่น อันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้งให้มันได้สวยอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
คือถ้าถ้าอย่างเงี้ยเราจะได้เลยได้หมดเลยแต่เขา
ที่บอกว่าคัดออกก็คือ อืม ฟองฟองนี่ก็เอา
พวงพวงไม่เอาค่ะอันนี้จะต้องต้องเฉือนแต่ถ้าถ้าเราเฉือนแบบเนี้ยดีกว่าแบบเนี้ยเราต้องมาเฉือนอีกรอบหนึ่ง
ก็คือต้องแบบปาด อืม
อืม
อ๋อ
มันได้คนละแบบ
แสดงว่าเปลือกอันนี้คือเราก็เอามาทำจริงได้เลย
ใช่ได้เลย
อ๋อก็เลยต้องหั่นแบบ
ก็หั่น ก็เฉือนก็เอาฟองฟอง
แบบนั้น อ่า กลิ่นหอมอ่ะหอม อืม อย่างอย่างนี้คือถึงโลนึงไหมคะ
ไม่ถึงอะค่ะ
ไม่ถึง ทีนี้ทำสี่ถึงห้าโล อืม
อันเนี้ย
อืม
ไอ้ไส้ตรงเนี้ยเนื้อเนี่ยมันจะดีกว่าจะเนียนละเอียดแต่ตัวเนี้ยนุ่ม
ค่ะ อืม
นุ่มเกิน
อืม อันนี้เหมือนเป็นฟองฟองฟองน้ำเลย
ใช่ เอาไปก็คงไม่ได้ประโยชน์ได้อะไร มันจะนิ่ม
อืม
ตอนที่เราต้มอ่ะมันจะเละ
มันก็จะเปื่อยเละไปไปกับน้ำไปเลย
ใช่ ใช่
อืมต้องเอาแข็งแข็งหน่อย แต่สีเขาสวยอะ
อืม
สีเขาสวย
อืมทับทิมสยาม
อืม
อืม